โครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีสร้างมา 7 ปีไม่แล้วเสร็จแต่ปรากฏว่ามีการติดแอร์แล้ว เรื่องนี้ผอ.โรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วค่ะ อาคารผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานียังมีนั่งร้านติดตั้งอยู่นะคะ บางส่วนก็ปิดสแลนไว้ แต่ว่าวัสดุก่อสร้างอื่นๆ ก็ยังทิ้งไว้รอบพื้นที่ค่ะ แต่ที่น่าสงสัยก็คือมีการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างพวกเครื่องปรับอากาศแล้ว เพจหมาเฝ้าบ้านเอาภาพเหล่านี้มาเผยแพร่นะคะ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
ที่เซ็นให้เขาเข้ามาเนี่ย
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
มันจะ 3 ฝ่ายประกอบด้วย
บอกว่าเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งในอาคารเนี่ยมี 10 ชิ้น
แล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอได้อะไรเนี่ยนะแอค
เป็นงานที่ผู้รับจ้างเก่าเขาดำเนินการไว้ก่อนที่จะยกเลิกสัญญาไปเมื่อเดือนสิงหาคม
ไอชมรมเนี่ยครับ เวลาเราประชุมตรวจรับงานประชุมอะไรเนี่ยเขาก็จะมาเข้าที่ประชุม
2565 แต่มันเป็นงวดงานที่ยังไม่ได้ตรวจรับ ดังนั้น ก็ยังคงเป็นทรัพย์สินของผู้รับจ้างเก่าอยู่ทางโรงพยาบาลประสานให้ผู้รับจ้างเข้ามาเอาทรัพย์สินที่ยังไม่ได้ตรวจรับออกไปแล้ว แต่ยังไม่มีการตอบรับแต่อย่างใด ส่วนการก่อสร้างอาคารต่อทางกระทรวงสาธารณสุขได้คำนวณงบประมาณทั้งส่วนที่ก่อสร้างไปแล้ว และค่าก่อสร้างที่เหลืออยู่ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการหาผู้รับจ้างรายใหม่ค่ะ
เข้าสู่กระบวนการ e-bidding เนี่ยน่าจะประมาณสัก3 หรือ 4 เดือนนี่น่าจะได้ผู้รับจ้างรายใหม่
ครับ
ครับส่วน เงินที่เพิ่มขึ้นหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปฟ้องร้องกับ ผู้รับจ้างที่เราเลิกจ้างไป
ครับ คิดว่าคาดการณ์ว่าตึกนี้จะให้ประชาชนได้ใช้สักเมื่อไหร่อย่างไรครับ
ก็ถ้าเกิดว่าได้ลงนามในสัญญาได้ผู้รับจ้างแล้วเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาก่อสร้างอีกไม่น่าจะเกิน2 ปี ก็ไม่น่าจะเกินปี68
อาคารผู้ป่วยนอกหลังใหม่แห่งนี้เป็นความหวังของประชาชนมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นอาคารผู้ป่วยนอกระดับตติยภูมิ เป็นอาคาร 9 ชั้น กำหนดก่อสร้างเนี่ยเริ่มต้นกันตั้งแต่มีนาคม 59 กำหนดแล้วเสร็จก็คือธันวาคม 62 แต่ปรากฏว่าผู้รับจ้างเดิมยกเลิกสัญญา เพราะว่าดำเนินการล่าช้ากว่ากำหนดมามาก ซึ่งถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จเนี่ยจะทำให้ช่วยบรรเทาความแออัดในโรงพยาบาลได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าอาคารเดิมรวมทุกโรคไว้ที่ชั้นเดียว เนื้อที่ก็คับแคบกว่าอาคารใหม่ถึง 2 เท่าด้วยกันค่ะ